สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี นะครับ สวัสดีกับทางช่อง ศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้สิ่งดีๆ เกิดกับชีวิตของสมาชิก ที่ติดตามรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ เนาะ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับ วันนี้ก็ยับเลยนะครับผม มาลืมบึ้มท่ำเลยนะครับ เออ เต็มเกิบนะครับ เขาเรียกนะครับ คำเตือนนะครับ ผมให้รับชมเพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุกสนานนะครับ หรือเพื่อความมงคลนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตร ไม่มีสูตรให้ ไม่มีสูตรแจก และไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ดูทั้งสิ้น นะครับ ในเมื่อตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ การวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนะครับ และที่สำคัญนะครับ ห้ามเล่นการพนันนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนโดยเด็ดขาดนะครับ ส่วนใครนะครับ อยากจะ ลงโฆษณาอะไรก็ทักไลน์มาได้นะครับผมเนาะ ย้ำว่าผมไม่มีกลุ่มนะครับ ไม่มีกลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้ลงแค่นี้นะครับ ก็มันก็จะเป็นคล้ายๆกับกลุ่ม นะครับ ก็คือ นะครับ ก็คือ โพสต์นะครับ โพสต์กับโพสต์ในหน้าช่องนะครับ หน้าช่องนี้แหละนะครับ หน้าช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นี่แหละนะครับ โพสต์ชุมชนนะครับ ซึ่งสามารถเห็นได้เฉพาะ สมาชิกของทางช่องเราที่ ผมตั้งเป็นตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปที่สามารถดูโพสต์นั้นได้นะครับ ผมจะโพสต์หลัง สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมง นะครับ มันจะเป็นตัวเลขที่แคบกว่าเดิม นะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าผมโพสต์อะไรตัวไหนบ้าง นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลนะครับของฮานอยย้ำนะครับว่าเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรนะ นะครับของฮานอยนะครับ ไม่ใช่ของไทยและไม่ใช่ของลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่ห้า นะครับ หรือเป็นงวดที่สองร้อยเก้าสิบห้านะครับ ยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่เคยหลุดเลยสองร้อยกว่างวด นะครับ ยังไม่เคยหลุดสองร้อยกว่างวดนี่คือเลขมงคลนะครับ ผมแบ่งเป็นเวลาตามเวลาไว้นะครับ ใครจะดูเฉพาะตามเวลาก็ได้นะครับ ส่วนที่เป็นสมาชิกแต่ระดับต้นเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าอาจจะเรียกว่าได้เปรียบนิดหน่อยก็ว่าได้นะครับ เพราะมันจะแคบกว่าเดิมด้วยผมก็จะสั่งพิเศษกว่าเดิมอีก นะครับ วันนี้ก็เข้าเด้งเออนะครับ รอดูนะครับ มาดูมาดูเออ ก่อนที่จะเป็นวันที่ห้าครับมาดูวันที่สี่คือวันนี้แหละนะครับ มาดูกันนะครับ ผลตั้งแต่สี่โมงนะครับ รอบสี่โมงนะ สอง สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ ฉะนั้นนะครับ รอบทั้งสามรอบต่อไปก็คือห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มก็จะมีเลขตัวนี้ สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ถูกต้องไหมครับ นี่ก็เอานี้สี่หลักนี้นะครับ มาเป็นแกนนะครับ แล้วก็มาดูของผมนี่ก็ได้นะครับ หรือใครจะ นำแค่นี้ก็ได้ นี่ มันจะไม่ มันจะไม่พลาด นะครับ มันจะอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในวงเนี้ย นะครับ อยู่ในเนี้ย และจริงไหมวันนี้ จริงไหมครับ อ่า แล้วคอยดูกัน แต่สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปครับ แคบกว่านี้อีกครับ วันนี้มันเหมือนจะฟุกหรือเปล่า ไม่รู้ไปแล้วแต่นะครับ ฟุกนั่นแหละ ง่ายๆนะครับ จะไม่ จะได้ไม่บอกว่าเข้าข้างตัวเองนะครับ นี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่ที่แก้ไขเนี่ยก็คือผมลืมบอกตัวรองไปนะครับสมาชิกทักเข้ามาไหมเห็นได้ตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปใครอยากเป็นแฟนตัวยงก็ได้นะครับเออมันก็จะมีเลทอยู่นะครับเห็นไหมสิบเจ็ดนาฬิกาวันที่สี่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้านะครับเด่นศูนย์กับเก้าเท่านั้นนะครับรองเจ็ดเน้นพี่น้องเต็มๆนะครับและทีนี้นี่ก็มีสมาชิกถามมาเห็นไหมครับเห็นไหมครับก็ถามมาว่าลืมตัวรองลืมตัวรองอะไรต่างๆนะครับผมก็ได้พิมพ์ลงไว้ให้ก่อนห้าโมง นะครับ เออก่อน ไม่ใช่ก่อนห้าโมงก่อนหกโมงนะครับผมก็ได้พิมพ์ลงให้นะครับก็เรียบร้อยนะครับผมทีนี้ก็มาดูกัน นะครับมันจริงไหมนะครับ ผมบอกไปที่ศูนย์กับเก้าเนาะนะครับ มีแค่ศูนย์กับเก้านะครับตัวรองก็อ่ะรอเจ็ด นะครับและก็พี่น้องหนักๆนะครับ พอนอนะผมจะย่อคำว่าพอนอก็คือพี่น้อง นะครับอาจจะตัวเล็กแต่เข้าใจแล้วกันนะครับ มาดูรอบแรกก่อนมีไหมนะครับสอง สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เสียดายสามห้า ถ้าเป็นสอง สามก็เข้า นะครับมาดอกมาอันแรกแล้วเรียบร้อยไปแล้วมาแล้วโผล่ให้เห็นแล้วนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันอีก อืม <coughs> รอบห้าโมงนะครับผมบอกตัวไหนครับถ้าตามเวลา เห็นไหมครับพี่เลขสองกับเลขศูนย์ผลก็คือนะครับ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สามเรามาตรวจตัวดักก่อนนี่ที่ผมบอกให้ดัก นะครับมีไหมสามอ่ะมีสาม ปึ๊บ นี่โยงให้แบบนี้ห้ามีไหมไม่มีศูนย์ไม่มีเจ็ดไม่มีนะครับ อ่ะทีนี้มาดูตัวนี้เข้าไหม เนี่ยเข้าไหม ศูนย์ เก้า เจ็ดไม่มีแต่มันไปนี่ครับเข้าหนักตัวนี้เลยพี่น้องผมอุตส่าห์เน้นนะครับถ้าใครดู นะครับไม่ใช่เน้นหรอกนะเขาเรียกว่ามันเด่นมากก็คือพี่น้อง นะครับเมื่อกี้ก็ได้ขึ้นให้ดูแล้วนะครับผมใส่เครื่องหมายตกใจไปเห็นไหมครับเมื่อวานก็มาสองรอบนะถ้าผมสั่งแบบนี้เห็นไหม นะครับนี่นี่วันที่สี่และสี่วันติดนะครับเขาเรียกว่าเด้งสี่วันติดเด้งนี้ก็หมายความว่ามาซ้ำ นะครับทีนี้มาดูตัวนี้มาตามเวลาไหม นะครับสองครับห้าโมง สอง หนึ่งครับตรงตรง อืมสอง หนึ่งตรงตรง ไหนผมดูใหม่อีกครั้งนึงมันใช่ไหมเนี่ยนะครับ พอมันเข้าเยอะผมก็กลัวผมดูผิดนะครับเออก็ถูกนะครับแต่ไม่มีหนึ่ง สามนะครับก็เข้าไปรอบแรกนะครับผมเนาะทีนี้มาดูหกโมงครับทีนี้ผมมงผมออกตัวไหนครับเก้ากับสองกับศูนย์ผลที่ออกนะครับ สอง สาม เก้า เจ็ด เจ็ดนะครับเรามาเทียบนี่ก่อนอ่ามาดูนี่ก่อนสาม นี่นะครับวิธีการดักสามมานะครับห้านี้ไม่ไม่มีนะครับศูนย์ไม่ไม่ไม่มีเจ็ดครับอ่า อันนี้คือที่ผมบอกให้ดักนะครับ ฟึบเจ็ดเด้ง นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ สมาชิกของเรานะครับ ในโพสต์ผมบอกศูนย์กับเก้า สองตัวนะครับตัวรองก็คือเจ็ดมาตัวไหนครับผม มาตัวเด่นครับเก้า เจ็ดครับเด้งเหมือนกัน ไม่น้อยหน้าครับ อืมนี่ดีนะว่าผมสั่งเบิ้ลอีกนะครับ ยังไงครับ เออมันจะแคบกว่านะครับอืมทีนี้ไม่มีพี่น้องรอบนี้ไม่มีพี่น้องนะครับทีนี้มาดูนี่ตัวนี้ทีนี้ นะครับตัวเนี้ย ตัวไหนบ้างครับ เก้าครับ ตามเวลาเลยครับ เก้าสามมีไหมไม่มีอีก นะครับแล้วก็เพิ่มมันก็คือเจ็ด เจ็ด เจ็ด สอง ถ้าผมบอกเวลามันมาผมก็ถือว่ามันมาตามเวลานะครับแต่ถ้ามันมาหลักร้อยนะครับถ้าผมไม่ได้บอกเวลาเหมือนถ้าถ้าสมมุติว่าเป็นเจ็ด สาม เก้าอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ถือว่ามาตามเวลานะครับนี่ผมยังถือว่ามาตามเวลา นะครับอ่ะมาดูรอบทุ่มหนึ่งบ้างนะครับรอบทุ่มหนึ่งเนี่ย หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดห้านะครับตัวที่ดักมาตัวไหนบ้างนะครับมาครบเลย ศูนย์ ห้าแล้วก็เจ็ด อะไรจะยับขนาดนี้อ่ะห้า นะครับเจ็ดเอาอีกเอา โอ้โหกระจายเลยศูนย์ เอา อืมมาดูสมาชิกบ้างสมาชิก เอาศูนย์ เอาเข้าไปนะครับ เก้าเอาเข้าไปเอาอีก เอาให้ยับ นี่เก้าเจ็ดเอา <laughs> นะครับดูลายเลยไหมครับ เออลายเลยไหมเล่นเน้นตัวไหนตัวเด่นที่แบบหนักๆตัวไหนอีกครับพี่น้องเอาเข้าไป นี่ พุนเลยแหละครับอันนี้ลายเลยลายเป็น เขาเรียกว่าแผนที่เลยครับหนักกว่าแผนที่ นะครับดูวันนี้เนี่ยครับเข้า กระจุยเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูตามเวลานะครับตามเวลา ทุ่มหนึ่งผมบอกตัวไหนครับเจ็ดตัวเดียวครับบึ้มเจ็ดมาครับ เจ็ดห้ามีไหมไม่มีอีกแหม่เสียดาย นะครับเจ็ดห้าไม่ได้เอาให้นะครับผมนะเก้าก็เด่นๆก็ยังโผล่มาอีกเก้าอ่ะศูนย์ด้วยอ่ะ เก้าศูนย์อ่ะพี่น้องไงเห็นไหม เออนะครับ ก็เสียดายอยู่พวกนี้เฉียดไปนิดเดียวไม่ได้เลขหนึ่งมาให้ถ้าหนึ่งมาก็ปึ๊บปึ๊บอันนี้สองสามเก้าอย่างนี้สองสี่เก้านะครับแปดสองหนึ่งก็ให้แปดสองศูนย์ดูเอานะครับแต้มเดียวนะครับ เออนะครับสำหรับวันนี้นะครับสมาชิกก็เฮกันไปนะครับผมเนาะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อ ดูกันต่อดูกันต่อนะ ย้ำว่าเป็นเลขมงคลนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับ สองร้อยเก้าสิบห้า พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ห้านะครับ ห้าเดือนเจ็ดเนาะเดี๋ยวผมหลงลืมวันอีก ลงมาเน้งไปอีกนะครับ พรุ่งนี้อีก เก้าแปด เก้าศูนย์อีกนะครับตามอีก เก้า เก้าแปดเก้าศูนย์ เก้าสอง สองหนึ่งน่าจะไม่มาแล้ว สองสาม อ่าสองสี่ สองศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดหกไม่มา น่าจะเป็นเจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ อย่าออกช่องว่างแล้วกัน เออ เขียนช่องห่างไปวันนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปลุ้น ลาวพัฒนากันต่อนะครับเดี๋ยว ผมเสร็จจากคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากติดตามช่อง ไลฟ์แปดแปดแปดด้วยนะครับผมเนาะผมจะก็ stream สดให้นะครับผลแล้วก็ไป ลุ้นกันนะครับตัวเลขที่ชอบนะครับเราชอบตัวไหนไปลุ้นกันนะครับ แปด สอง พรุ่งนี้น่าจะแปดลอยมา เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แปด เจ็ด ศูนย์แปด เก้า สองแปดเจ็ด สองแปดเก้า ฟึบ อืม เนี่ยนะครับก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คือการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลของฮานอยนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับสำหรับใครนะครับ ที่เป็นสมาชิกนะครับก็พรุ่งนี้สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงนะครับเดี๋ยวก็ผมจะพิมพ์ให้เหมือนเดิมนะครับกับทาง หน้า โพสต์ชุมชนกับทางช่องศรัทธาปฏิหารเนาะนะครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ